เข้าไปเล่นเกมกับตีแล้วใบก็ตุยไอแมวก็เลยชุบไปลงมาใหม่ชุบมารอบนี้ก็กะแคมไปเลยสิคะอย่างน้อยสักครั้งขอทําตัวมีประโยชน์อ้แล้วทุกคนดูมุกไพ่เนี่ยกาเราได้เดคือมันมีตัวแคมอยู่บนนั้นโอ้ดูดิทุกคนว่าเขาเห็นใบปะดีนะไม่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ไม่งั้นใบตุยโอ้ยทุกคนแล้วเขาเห็นใบจริงๆด้วยเอ็นดดความพยายามจะกระโดดยิงแต่ใส่เจียเสียใจเขาทําอะไรใบไม่ได้คะ่ะ ปืนสั้นจะไปยิงคนที่อยู่ตรงข้างล่างนะแหมแกคงจะยิงถึงอยู่แหละส่วนใบก็แคมพันทันไปเลยจ้าแล้วทันใดน,นั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะทุกคนอ้าวเดอหวานเยียบอยู่ๆเขาก็โดนยิงจากไหนไม่รู้ทุกคนนี่แล้วใบก็ลาดไปเลยได้หนึ่งคิวมาเลยฟรีไ <c oughs> ห่างกระหลิงขั้นแทบอะคับนั้นๆเดอเสร็จแล้วเขาก็มากดปรบมือให้ด้วยนะน่ารักใดๆคือใบก็แคมบนไปจ้าแคมอยู่บนนั้นตั้งแต่แบบเหลือ17คนอะปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนแล้วดูตอนนี้เหลือ6คนวงเริ่มมาใบาก็เลยโดดลงค่ะตอนนี้ทั้งตี้ตายหมดแล้วนะคะเหลือใบเดอะแบกคนเดียวโอ้เหลือสี่คนแล้วทุกคนมาดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งกันไหมมาแล้วตายตายอีใบต ดูคนดูเรีเขามาทาั้งตี้เลยแต่อย่างน้อยก็ได้ที่สองนะ